603 วันที่ ฉันสู้มาโดยด้วยกระดาษใบนี้ฉันได้กระดาษใบนี้มาแล้วอะกระดาษใบพิพากษาเนี้ยคือลูกฉันไม่ได้โกหกลูกฉันโดนทำร้ายจริงฉันโดนบูลลี่มาฉันโดนสังคมที่เห็นต่างบูลลี่ถึงขั้นไล่ให้ไปตายบางวันคุณแม่ดิ่งดิ่งถึงขั้นแบบ ฉันปกป้องลูกไม่ได้ฉันไม่อยากรับรู้อะไรแล้วฉันอยากไปแล้วพอหันมาถ้าฉันไปอ่ะ ใครจะช่วยลูกฉันต่อ ฉันต้องสู้สิมันก็ลุกขึ้นมาใหม่สุดท้ายแล้วถ้ากูสู้แล้วเนี่ยกูจะต้องกองจมกองเลือด เพราะว่ากูแพ้กูก็ยอมเพราะว่ากูทำให้ลูกเห็นแล้วว่าแม่สู้เพื่อลูกที่สุดแล้ว
ผมถูกทำร้ายร่างกายที่โรงเรียน ผมไม่กล้าบอกแม่ ผมกลัวแม่ไปบอกครู ผมกลัวพี่เขามาตีผมอีก ผมโดนแกล้ง ผมโดนหยิก ผมโดนเตะกระจู๋ ผมโดนตี ผมอดทนไม่บอกแม่
น้องมีความฝันมากแม่หนูอยากเข้าไปโรงเรียนตรงนี้เพราะชื่อมันคือโรงเรียน เกี่ยวกับกีฬาโดยเฉพาะ โดยที่คุณแม่เนี่ยคัดค้านหนูยังเล็กไปลูกแม่ประคบประหงมหนูมาเนี่ยหนูอยู่อย่างเงี้ยแม่ไม่อยากให้หนูไปอยู่โรงเรียนประจำหนูจะทำอะไรไม่เป็นแต่ลูกก็ขอด้วยตัวเองว่าหนูจะดูแลตัวเองได้คนอื่นอยู่ได้หนูก็อยู่ได้แม่ เป็นการเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นที่เขาจะไปตรงนี้เพื่อเขาต้องการสู่ความเป็นเลิศด้านกีฬาของเขากลับกลายเป็นว่าโรงเรียนแห่งนี้ ทำให้เขาสูญเสียโอกาสบางอย่างในการที่จะเป็นนักกีฬาที่ดีด้วยซ้ำ พอคุณแม่ไปรับลูก ปุ๊บ สิ่งแรกที่มันเปลี่ยนไปลูกเดินมาหาเราลูกก้มหน้า พอก้มหน้าปุ๊บ เราสังเกตสิ่งแรกที่เห็นคือรอยหยิกบาดแผลตรงแขนซ้ายก่อนเราถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะลูก หนูโดนพี่เขาหยิกโอ๊ยทำไมหยิกเยอะถึงขั้นเนื้อหลุดตอนหยิกเนื้อไม่หลุดแม่หนูดึงเนื้อทิ้งเอง วันอาทิตย์จะต้องกลับไปส่งหอ เราก็เลยเรียกลูกมาถามลูกในร่างกายหนูเนี่ยมีบาดแผลอะไรอีกไหมที่แม่ไม่เห็นด้วยความเป็นแม่สัญชาตญาณความเป็นแม่ที่เราสงสัยก็เลยว่าในร่างกายลูกมีบาดแผลอีกไหมถามแค่นี้ลูกเอามือจับหัวกางเกงไว้เลย พอลูกเอามือจับหัวกางเกงปุ๊บเรารู้ละโดยสัญชาตญาณรู้แล้วว่ามันต้องมีอะไร มันต้องมีอะไรใช่ไหมลูกไม่มีแม่ไม่มีป้าแม่รีบไปส่งหนูกลับโรงเรียนเถอะอ่ะงั้นปล่อยมือพอลูกปล่อยมือปุ๊บเราก็ดึงกางเกงลูกลงพอดึงลงปุ๊บโทษนะคะสิ่งที่เราเห็นคือเขียวช้ำตรงนี้ มันเกิดอะไรขึ้นคะลูก หนูโดนพี่เขาเตะ แม่ไม่ถามต่อไปโรงพยาบาลก่อนลูก ก็พาลูกไปโรงพยาบาล แต่หนูยืนยันแม่หนูจะดูแลตัวเองมากขึ้นหนูขอกลับไปเรียนที่เดิมได้ไหมแต่ถ้ามีเหตุการณ์อีกครั้งเราจะดำเนินคดี ลูกก็เข้าไปเรียน เกิดอะไรขึ้นไหมลูกก็บอกไม่เกิดไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไรแม่ปกติ จนค่ำจะไปข้างนอกให้ลูกไปอาบน้ำความที่เป็นเด็กผู้ชายก็ถอดเสื้อเพื่อจะไปอาบน้ำพอลูกถอดเสื้อปุ๊บแผลข้างหลังลูกบาดแผลเขียวช้ำเขียวมีแดงมีม่วงมีดำมีเราก็ถาม เกิดอะไรขึ้นอีกลูกแม่ หนูขอไม่ ไปนอนที่โรงเรียนแล้วได้ไหม หนูขอไม่ไปที่โรงเรียนแล้วได้ไหม หนูโดนพี่เขาถีบ ลงหน้าอกแล้วหนูก็ฟาดลงไปใส่เตียงซึ่งมันเป็นเตียงเหล็ก แล้วทำไมมันเยอะแยะขนาดนั้นลูก โดน2 ครั้งหนูลุกขึ้นมา พี่เขาก็ถีบหนูอีกแล้วหนูก็ฟาดลงไปอีก พอหาหมอเสร็จปุ๊บ ชั่วโมงนั้นเลยเราโทรหาผอ.ท่านคะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้กับลูก คุณแม่ไม่โอเคละคุณแม่จะเอาลูกออกทำไมมันเกิดเหตุการณ์ในโรงเรียนทำไมไม่บอกครูทำไมไม่บอกคนที่อยู่ในโรงเรียนกลับไปฟ้องพ่อฟ้องแม่ที่บ้านทำไม ลูกไม่ได้ฟ้องเลยค่ะท่านทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์เราใช้ความเป็นแม่สังเกตด้วยตัวเองแล้วเห็นแล้วถึงรู้ ก็อารมณ์อะผอ.ก็แรงมาเราก็แรงไป สุดท้ายท่านก็ตัดสายเลยตัดสินใจที่จะไปแจ้งความจบเทอมแต่ลูกเราซึ่ง สติ ไม่โอเคละจากการเก็บกดเราเลือกที่จะไม่เอาก็ไม่มีที่เรียนพอไม่มีที่เรียน2เราเข้าไปถามว่า3ข้อ1ใครทำร้ายน้อง2มีใครอยู่กับน้องระหว่างที่เกิดเหตุ3จะรับผิดชอบยังไงกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นนี่เขาก็ตอบกลับมาว่า สอบสวนแล้วในโรงเรียน น้องไม่ได้ถูกทำร้ายหรอกเขาเล่นกับเพื่อน พอไปพบจิตแพทย์ปุ๊บ จิตแพทย์ก็ลงความเห็นว่าน้องมีปมอยู่ในใจ ที่ค่อนข้างลึกจากเหตุการณ์นี้ พฤศจิกาเนี่ยคุณแม่ไปเห็นสมุดบันทึกเนี้ยอยู่ตรงหมอนตรงที่นอนของน้องเนี่ย ครั้งแรกที่คุณแม่ได้อ่าน นะมันเป็นอะไรที่ หาคำเปรียบไม่ได้ที่คุณแม่เหมือนที่คุณแม่โพสต์ การร้องไห้ มันไม่ใช่นิยามแค่ว่าเด็ก คุณแม่ซึ่งอายุแก่แล้วอ่านจดหมายของลูกอันนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคุณแม่นั่งร้องไห้ โดยที่ว่า เปรียบเทียบอะไรไม่ได้แล้ว ดูเสื้อคุณแม่ดูข้างหลังเสื้อคุณแม่ลูกคุณแม่ถูกทำร้ายร่างกายที่โรงเรียนแห่งนี้แต่ไม่มีหน่วยงานไม่มีผู้บริหารไม่มีใครที่จะเหลียวแลกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นคุณแม่ในหัวเราอะมันเป็นประโยคคำถามวนอยู่ในเนี้ย ว่า ขนาด6 เดือนที่ผ่านมาใครยังไม่สนใจเราตอนนี้มันจะมีใครมาสนใจเราหรือเขาจะเอาตำรวจมาจับเราวะเพราะว่าเรามาป่วนงานผู้ว่าหรืออะไร มันเป็นเสี้ยววินาทีที่เราคิดว่า ในเมื่อไม่มีใครมองเห็นปัญหา เพราะว่าเสียงเราไม่ดังพอ ถ้า เรา กระโดดลงไปตรงนี้ เสียงดังตุ๊บ เขาอาจจะเห็นปัญหาของเราก็ได้ ถ้าหนูจะบอกแม่ว่า คนที่ทำร้ายหนูอะ หนูรู้แต่หนูไม่กล้าบอกแม่ถ้าหนูบอกแม่ตอนนี้แม่จะโกรธหนูไหม พี่กอคนที่โดนไล่ออกจากโรงเรียนนี่แหละที่ทำหนู อ้าว ทำไมตอนนั้นหนู สหวิชาชีพถามหนูอัยการถามตำรวจถามทุกคนถามหนูบอกว่าจำไม่ได้เหรอลูกจริงๆหนูจำได้ใช่ไหมหนูจำได้แม่เพราะว่าพี่เขาก็ว่ายน้ำเหมือนหนูทำไมหนูไม่บอกทุกคนหนูไม่บอกแม่ล่ะลูกว่าเป็นพี่คนนี้หนูกลัวกลัวอะไร หนูกลัวว่า ถ้าไปแข่งว่ายน้ำ แล้วหนู พี่เขาก็ไปแข่งว่ายน้ำแล้วหนูไปเข้าห้องน้ำ หนูไปเจอพี่เขาอย่างเงี้ยพี่เขาไปตีหนูอีกอะแม่ จนเป็นการนำสู่เด็กคนนี้เข้าสถานพินิจเด็กกอถูกส่งเข้าสถานพินิจทีนี้สถานพินิจก็ติดต่อเรามาเพื่อให้เราไปเจรจาไกล่เกลี่ยว่าจะรับค่าสินไหมทดแทนหรืออะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยพอเราไปถึงสิ่งแรกที่เราจะทำคือ ไม่ต้องค่ะ คุณแม่ไม่ต้องการสินไหมทดแทน คุณแม่ไม่ต้องการค่าทำขวัญ สิ่งที่คุณแม่ดิ้นรนมาตลอดคุณแม่ต้องการแค่คำขอโทษแล้วก็คำพูดออกจากปากหนูว่า ผมได้ทำน้องจริงๆป้าขอโทษครับป้าต้องการแค่นี้ อ่ะสรุปวันนั้นน้องกอก็รับสารภาพว่าได้ทำลูกเราจริงๆจบไหมจบสวยงามมากขอโทษกันแล้วเขาก็ขอโทษเราแล้วแม่เขาก็ขอบคุณเราที่เราไม่เอาสินไหมไม่เอาเลยไม่สร้างความลำบากให้เขาแล้วจบแล้ว น้องบอกว่าไม่ได้ทะเลาะฝากนะคะอันนี้ฝากถึงหลายๆคนนะคะตอนนี้กระแสมันมาว่า แค่เรื่องเด็กทะเลาะกันน้องไม่ได้ทะเลาะกันลูกไม่ได้ทะเลาะกัน น้องไปเจอพี่คนนี้สูบบุหรี่ แล้วไม่ใช่ครั้งเดียว เขาไปเจอพี่สูบบุหรี่พี่โดนครูทำโทษเรื่องสูบบุหรี่พี่ก็เลยมาเพ่งเล็งว่า ไอคนใส่แว่นเนี้ย มึงไปบอกครูใช่ไหม เลยกระทืบมันซะเลย สุดท้ายแล้ว เขาเรียกเข้าไป ตรงบัลลังก์หน้าบัลลังก์ทั้งคู่ แล้วก็ท่านก็เอ่ยออกมาว่าคุณแม่ ตอนนี้พี่เขาสารภาพแล้วว่าได้ทำร้ายร่างกายน้องจริงๆ ลูกต้องอดทนต้อง ไม่ใช่อดทนสิเราต้องใช้คำว่าแบก เด็กอายุ12หนูแบกความทุกข์ตั้งแต่12จนถึง14นี่เหรอ ทุกวันนี้เด็กก ก็มีป้าย จำเลยแขวนคอ เด็กลูกเราก็มีป้าย โรคซึมเศร้าแขวนคอ บาดแผลที่เราไม่รู้ว่า จะใช้เวลาอีกกี่ปีถึงจะหาย ถามว่าเราพยายามลืมไหมเราพยายามอยากให้มันจบไหมอยากแต่เป็นบาดแผลที่ มันยังไม่ตกสะเก็ด คุณแม่ออกมาพูดออกมาครั้งนี้นะขอบอกไว้ก่อนว่าคุณแม่ไม่ได้ต้องการสร้างบาดแผลให้ใครทั้งสิ้น เด็กกับเด็กจบไปแล้วนะคะจบไปแล้วประเด็นมันอยู่ที่ผู้ใหญ่ คุณละเลย คุณไม่ใส่ใจคุณไม่มีความจริงใจที่จะร่วมแก้ปัญหาเพราะความเคยชินทุกครั้งที่มันเกิดเหตุการณ์ เพราะอะไรเราคิดมาเสมอว่าหมาน่ะมันเป็นสัตว์นะสัตว์มันยังมีพรบคุ้มครองแต่เราเป็นแม่ของลูกคนนึงนะ มันเป็นแม่ของลูกเราจะไม่คุ้มครองลูกเหรอเราจะไม่ดูแลลูกเหรอเราจะไม่ปกป้องลูกเหรอถูกต้องไหมคะ เราอยากให้ทุกคนรู้ตรงเนี้ยจุดประสงค์ที่เราออกมาตอนเนี้ย เราไม่อยากสร้างบาดแผลให้ใครแต่เราอยากให้รู้ว่าเราสู้เพื่อความถูกต้อง ลูกเดิมเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สวยมาก เป็นเมล็ดพันธุ์พร้อมที่จะแตกยอดขึ้นไปอย่างสวยงาม แต่กลับกลายเป็นว่าพอลูกไปโรงเรียนแห่งนี้ลูกก็เลยกลายเป็นเม็ดพันธุ์ ที่ถูกค้อนทุบเป็นเม็ดพันธุ์ที่บุบเบี้ยวแตก ไม่สมบูรณ์